สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปรับ ที เจ ที่โรงเรียน แล้วก็จะพา ที เจ ไปตัดผมต่อนะคะ ซึ่ง ที เจ กลัวการตัดผมมากๆ ปกติก็จะตัดให้ตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ย ก็ไม่ได้ไปที่ร้าน ก็จะตัดให้อยู่ที่บ้านเป็นประจำ แต่ก็เขาไม่ค่อยเขาไม่ชอบตัดผม ทุกครั้งที่จะให้ตัดผมเขาก็จะร้องไห้ งอแง ไม่อยากตัด จะต้องมีของล่อตลอดอย่างพวกขนมหรือว่าพวกลูกอม candy อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูอาการกันนะคะ
Hi, T J. Yeah. Say hi. Open your eyes. Awesome. You say thank you? <laughs> Let me see. Let me see.
Oh, good boy.
Oh, look at him.